วันนี้จะชวนมารู้จักความคิดกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจเรื่องความคิดได้ดีขึ้น พี่ปุ้มว่าเราจะมีความสุขสงบกับชีวิตของเราได้ดีขึ้นแล้วก็ได้มากขึ้นเยอะเลยอะ เพราะว่าความคิดกับชีวิตของเราเนี่ย โอ้โห มันแนบแน่น มันควบคู่ มันแบบ มันกลมกลืนกันจนกระทั่งว่าเราแต่ละคนเนี่ยแยกไม่ออกนะ ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ แล้วก็ทุกข์ที่สุดของคนเนี่ยคือทุกข์กับความคิดของตัวเองนี่แหละไม่ได้ทุกข์จากที่อื่นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจความคิดของตัวเองได้ดีขึ้น ลึกซึ้งขึ้น พี่ปุ้มว่าเราจะเข้าใจชีวิตของตัวเราเองได้ดีขึ้นด้วยนะคะ วันนี้ทำไมถึงชวนมาเข้าใจเรื่องความคิด เพราะว่ามีหลายคนเลย คือหลายคนมากแล้วก็เยอะมากเลยนะคะ ที่เข้ามาแบบพูดคุยกับพี่ปุ้มอะ มาโค้ชบ้าง มาปรึกษาบ้าง inbox มาคุยแบบ คือเยอะ ที่มีเรื่องนึงที่แบบเป็นเรื่อง น่าจะเป็นเรื่องที่พี่ปุ้มเจอเยอะมากเลยนะคะ ก็คือว่าคนที่มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความคิดในเชิงลบ หรือมีความคิดที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็เผลอโดยที่ไม่รู้นั่นแหละ ไปสรุปว่าเวลาที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดไม่ดีต่างๆนานาเนี่ย ฉันเนี่ยก็เลยกลายเป็นคนที่ไม่ดีฉันเป็นคนไม่ดี ฉันก็เลยมีความคิดไม่ดีอยู่ในหัวของฉัน อันเนี้ยเป็นวิธีคิดที่ผิด ที่บอกว่าฉันเป็นคนไม่ดี เพราะว่าฉันมีความคิดไม่ดีเต็มหัวฉันไปหมดเลย ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าใจกันว่า เจ้าความคิดเนี่ยนะ ความคิดเนี่ย มันมีความคิดอยู่สองแบบนะคะ เราเรียกว่าสองระบบละกันนะคะ ความคิดเนี่ยมีสองระบบ ถ้าเราเข้าใจระบบความคิดทั้งสองระบบนี้เนี่ย เราจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วเราก็จะรู้วิธีการจัดการความคิดของตัวเองได้ดีขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ความคิดเนี่ยระบบแรกเลยนะคะ ระบบที่หนึ่งเลยนะ คือแบบตั้งใจคิดนะคะ ตั้งใจคิด เป็นการคิดแบบเจตนาคิดนะคะ เจตนาคิด อันเนี้ยคือเป็นความคิดที่แบบเรารับผิดชอบได้อะจริงไหม เพราะว่าเราเป็นคนตั้งใจที่จะคิดเอง แล้วเราก็เจตนาที่จะคิดเองนะคะ เช่น วันนี้ฉันจะทำงานอะไรก่อนอะไรหลัง มานั่งวางแผนเนี่ยนะคะ การวางแผนเนี่ยหรือการวางแผนชีวิตปีหน้าการวางแผนชีวิตปีนี้การวางแผนการเงินนะคะการตัดสินใจนะคะ วันนี้ฉันจะไปกินข้าวก่อนหรือว่าฉันจะไปทำงานก่อนเอ๊ะฉันไปกินข้าวคนเดียวหรือว่าฉันไปชวนเพื่อนไปกินข้าวด้วยดีนะคะ อันเนี้ยเป็นการคิดเป็นการใช้ความคิดแบบตั้งใจคิดมีเจตนาที่จะคิดนะคะ ชัดเจนมากเลยก็คือการวางแผนหรือตอนเนี้ยใกล้ปีใหม่ใช่ไหมหลายคนก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยเรามาวางแผนชีวิตปีหน้าดีกว่าว่าจะเอายังไงดีฉันจะต้องการให้เกิดอะไรขึ้นในปีหน้าเนี่ยคือการวางแผนการตัดสินใจแบบเนี้ย เป็นความคิดที่เราตั้งใจคิดเจตนาคิดแบบเนี้ย เราต้องรับผิดชอบเพราะว่าเราตั้งใจคิดเองเรามีเจตนาที่จะคิดเองถูกไหมคะ แต่ความคิดแบบเนี้ยวันวันหนึ่งของมนุษย์เรานะคะวันวันหนึ่งของคนเราอะ เรามีความคิดที่แบบตั้งใจคิดเนี่ย น้อยมากน้อยมากๆถ้าเกิดเราวัดเป็นเปอร์เซ็นต์นะพี่ปุ้มให้มากที่สุดแบบมากที่สุดเลยนะ 10% ของสิ่งที่เราคิดในหัวทั้งหมดทั้งวันนะคะ คนหนึ่งเนี่ยนะวันวันหนึ่งนะมนุษย์คนหนึ่ง <laughs> มนุษย์คนหนึ่งนะคะคนหนึ่งนะวันวันหนึ่งก็โอ้ยคิดสารพัดเลยใช่ป่ะนะคะ ตั้งใจคิดเนี่ย 10% 10% ตั้งใจคิด และอีก 90% ล่ะ อันเนี้ยจะชวนให้รู้จัก 90% อันนี้ ตัวการตัวดีตัวแสบตัวสำคัญของชีวิตของเราเลย ถ้าเราไม่เข้าใจไม่รู้จักไม่ยอมรับไม่รู้อีโหน่อีเหน่กับเจ้าความคิด 90% ตรงนี้โอ้โหชีวิตจะยากมากชีวิตจะแบบ สับสนวุ่นวาย ปนเปกันไปหมดเลยไม่รู้อะไรเป็นอะไรเดี๋ยวมารู้จักกันนะคะเพราะฉะนั้นอันแรกเราเห็นแล้วนะ ความคิดของเราที่เป็นความคิดแบบตั้งใจคิดระบบตั้งใจคิดระบบแบบเจตนาที่จะคิดมีแค่ไม่เกิน 10% ของความคิดทั้งหมดในหัวของเราในแต่ละวันแต่ละวันมีน้อยมากเลยนะคะมีน้อยมากๆจริงๆแล้วมันน้อยกว่านี้เยอะ <laughs> อันนี้คือให้ตัวเลขเวอร์ไว้ก่อนนะคะอีก 90% เนี่ย อันเนี้ยจะชวนรู้จัก แล้วจะได้ไม่หลง ให้ 90% อันนี้เนี่ยมันจัดการชีวิตเรานะมาดูนะคะระบบ 90% นะคะ 90% ของระบบความคิดของเราเนี่ย นะคะ คือ ระบบที่ ไม่ได้ตั้งใจคิด ไม่ได้ตั้งใจคิดค่ะ ไม่ได้เจตนาคิด เปล่าเลยค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้เจตนา แต่มันคิดค่ะ มันคิด มันคิดเยอะมากเลย คิด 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 เราจะเรียกความคิดตรงนี้ว่า เป็นความคิด นอก เจตนา นอกเจตนานะคะ เป็นความคิดแบบออโต้ นะคะ ออโต้ บางวิชาก็เรียกความคิดแบบนี้ว่าการ ลักคิด ลักตัวนี้แบบลักขโมยอ่ะ ไม่ใช่รักแบบฉันรักเธอไม่ใช่นะ เหมือนลักขโมยอ่ะ ลักคิด คือมันแอบคิดของมันเอง นะคะ ความคิดที่อยู่นอกเจตนา ความคิดที่มันเป็นออโต้อะมันผุดขึ้นมาในหัวของเราเอง เราไม่ได้สั่ง เราไม่ได้ตั้งใจ เราไม่ได้เจตนา มันลักคิด มันแอบคิดของมันเอง ความคิดตรงเนี้ย 90% ของความคิดในหัวของมนุษย์ค่ะ เยอะมากเลย 90% นะคะ ที่เราเนี่ย โดนมันครอบอยู่ในหัวเราเนี่ยแหละค่ะ คิดเองไม่ได้สั่ง แล้วก็ความคิดตรงเนี้ย มันทำให้เราวุ่นวาย ถ้าเราไม่เข้าใจมัน อันดับแรกเลยก็คือว่า พี่หนูคิดแบบ บางทีมันก็คิดลบขึ้นมา บางทีก็แบบ เรามาดูนะ บางทีก็แบบว่า คิดเรื่องที่ไม่อยากคิด เป็นบ้างไหมคะ <laughs> เป็นบ้างไหมคะ คิดเรื่องที่ไม่อยากคิด ให้อภัยลายมือพี่ปุ้มด้วยนะ ยิ่งมาเขียนในนี้ยิ่งไม่ถนัด มันจะแบบลื่นๆแปลกๆอะ แต่ว่าพูดไปด้วยเนาะ ก็ หวังว่าจะ ให้อภัยกัน <laughs> ในเรื่องของลายมือนะคะ ถ้าเป็นกระดาษบางทีก็เห็นไม่ค่อยชัด พี่ปุ้มก็เลยใช้อันนี้แล้วมันลบไปลบมาได้นะคะ คิดเรื่องที่ไม่อยากคิดอันเนี้ยเจอเยอะมากเลย ทำยังไง ทำยังไงคะ หนูแบบ เอ๊ะ จะพูดทำ เนี่ย หนูอยากหยุดคิดบางเรื่อง หนูไม่อยากคิดเลยค่ะ ไม่อยากคิดเลย แต่มันก็ คิด มันก็คิดอยู่นั่น คิดอยู่นั่น ทำยังไงถึงจะหยุดคิดนะคะ หยุดไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเรื่องพวกที่มันผุดขึ้นมาในหัวเราที่เราไม่ต้องการเนี่ย ในเมื่อเราไม่ต้องการ แปลว่าเราทำไม เราไม่ได้เจตนาคิดถูกไหม มันคิดเอง มันคิดเอง นะ มันแบบ เขาเรียกว่ามันผุดขึ้นมาเอง ผุดขึ้นมา ผุดขึ้นมาในหัว ผุดขึ้นมาเอง ไม่ได้เชิญเลย เป็นแขกผู้ไม่ได้รับเชิญ ไม่อยากให้คิดไม่ได้รับเชิญ มันก็ผุดขึ้นมา ผุดขึ้นมาในหัวของเราแบบเนี้ย มันคิดเองนะคะ ในเมื่อ มันผุดเอง ความคิดแบบนี้นะ ความคิดที่เราไม่อยากจะคิดเนี่ยนะคะ ความคิดที่ไม่มีประโยชน์ ความคิดที่ไม่อยากจะคิด ความคิดที่อยากจะหยุดคิด ความคิดที่มันทำให้หัวเราวุ่นวายไปหมดเลยเนี่ย เราไม่อยากคิดเลย โอ๊ย ไม่อยากคิด ไม่อยากคิด มันผุดขึ้นมาเอง มันออโต้นะคะ ในเมื่อมันผุดขึ้นมาเอง มันเกิดขึ้นมาในหัวเอง เราจึงไปไล่มันออกไปเนี่ย ไม่ได้ มันไม่เชื่อเราหรอกค่ะ ก็เราไม่ได้ให้มันเกิดอะ <laughs> ใช่ไหม เราไม่ได้ตั้งใจคิดแล้วเราบอกว่าออกไป มันไม่ไปหรอกค่ะ เวลามา มันมาเอง แต่ข่าวดี <laughs> เดี๋ยวเรามาดูข่าวดีกันนะ ความคิดที่เราไม่ต้องการ ความคิดที่เราไม่ต้องการ มันมาเองใช่ไหม ใช่ไหม มันมาเองใช่ไหม ข่าวดีคือ ในเมื่อมันมาเอง มันจะไม่คาอยู่ค่ะ ตลอดไป No ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันจะไม่คาอยู่ตลอดไปค่ะ มาเอง มันก็จะไปเอง ตามวาระของมันนะคะ เราไม่ต้องทำอะไรอ่ะ มันมาเอง จริงไหม ไม่ได้เรียกมาเอง ไล่ไปไหม ไม่ไป เพราะว่าเราไม่ได้เรียกมา แต่มันไม่คาค่ะ มันไม่คา ความคิดที่มันเกิดขึ้นมาเองในหัวของเรา มันจะไม่คาอยู่ในหัวของเรา 3 วัน 8 วัน 1 ปี 10 ปี ไม่ใช่นะคะ หมดเวลาของมัน มันก็ไปเองค่ะ แต่ถ้าบางคนบอกไม่พี่มันคาอยู่ในหัวของหนูมาแบบเป็น10 ปีแล้ว มันยังคาอยู่ ไม่จริง มันไม่ได้คา มันมา แล้วมันก็ไป แต่เราอะ ตอนมาก็ไม่รู้นะ มาก็ไม่รู้ ไม่รู้อิโหนอิเหน่ มันไปแล้วก็ไม่รู้ พอมันมา ไม่ปล่อยให้ไป พอมาปั๊บ พอมันมานะ ความคิดมันมาแล้วนะ เป็นก้อน เข้ามาในหัวแล้วใช่ไหม <laughs> วาดเป็นหัวไว้ก่อนนะคะ ความคิดเข้ามาในหัว ปึ๊บ มันมาแล้วนะ จริงๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะไปนะ ไม่อะ เรากระโดดเข้าไปในความคิด แทนที่จะเห็นว่า อ้าว มีความคิดที่ไม่ได้รับเชิญ เข้ามาอยู่ในหัวของฉัน ไม่ คนทั่วไปไม่ คนทั่วไป พี่ปุ้มเองก็เหมือนกัน สมัยก่อนไม่รู้ไง ไม่รู้ ไม่รู้ เอาใหม่ เขียนใหม่นะคะ ไม่รู้ มันเป็นแบบนี้ เรา นะคะ แล้วก็มีความคิดที่ไม่ได้รับเชิญ ยึกยือมากเลย ฉันไม่ได้รับเชิญ ฉันไม่ได้เชิญเธอมา บึ๊บ มาปรากฏในหัวของเรา ในหัวสวยๆของเรา <laughs> นะคะ โดยทั่วไปพอเราไม่เข้าใจเรื่องแบบเรื่องนี้นะ เราเนี่ยแทนที่จะเห็น อ๋อ มีความคิดเกิดขึ้นในหัวละ เกิดขึ้นของมันเอง เดี๋ยวมันก็จะไป เดี๋ยวมันก็จะไป เราไม่รู้ พอมีความคิดเกิดขึ้นในหัวปั๊บ เราดันเข้าไปรวมตัวกับความคิดเลยค่ะ เข้าไปเป็นความคิดเลย เข้าไปเศร้าเป็นนัวอยู่กับมันเข้าไปเกลียดกลืนถูกความคิดเนี่ยกลืนเราไปทั้งตัวเลย กลายไปเป็นความคิด พอกลายไปเป็นความคิดนะถูกความคิดนั่นเรียกว่าความคิดมันกลืนเราเข้าไปทั้งตัวเลยอะเราไม่ดิ้นเลยอะนะคะถ้าเรามองเห็นซะแล้วก็มองซะว่าอ๋อเดี๋ยวเธอมาเดี๋ยวเธอก็จะไป เดี๋ยวเธอก็จะไปตามวาระของเธอไม่เห็นไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ พอความคิดไม่ดีเกิดขึ้นในหัวเศร้าคิดถึงเรื่องที่ไม่อยากคิดคิดแล้วบีบคั้นจิตใจคิดแล้วเจ็บใจมากๆเลยคิดแล้วทรมานใจมากๆเลย โอ้ยเมื่อไหร่มันจะออกไปจากหัวเรา นั่นคือเราอะกระโดดเข้าไปในปากของความคิดถูกมันกลืนตัวเราเข้าไปเลยกลายเป็นความคิดนั้น แล้วก็นัวอยู่ในมรสุมของความคิด นะ นั่นแหละคือสาเหตุที่ความคิดอะมันไม่ไป จริงๆแล้วมันก็จะหายไปอยู่ดีถ้าเราเห็นแยกกันนะถ้าเราเห็นแยกกันอะว่าความคิด จริงๆแล้วมันคนละส่วนกันหมดเลยนะ แต่ก่อนพี่ปุ้มเข้าใจนะว่า เวลาคิดอะ ก็คือแบบความคิดก็คือฉันความรู้สึกก็คือฉัน ร่างกายนี้ก็คือฉัน มันไม่ใช่เลยนะมันไม่ใช่เลยนะคะ ชีวิตของเราเนี่ยมันประกอบไปด้วยแบบส่วนต่างๆนะส่วนต่างๆเดี๋ยวจะไปธรรมะไปไหมเนี่ยอย่าเลยนะคะเอาแค่เรื่องความคิดแล้วกันวันนี้ไลฟ์สั้นๆนะคะดูนะว่า เราเนี่ยก็คือแบบอยู่ตรงเนี้ย ส่วนเรา ความคิดนี่นะความคิดเนี่ย มาอันนี้ความคิดที่แบบนอกเจตนานะไม่ได้ตั้งใจคิดนะคะ มาผุดอยู่ในหัวเรา ถ้าเรามองมันไปอ๋อมีความคิดลบเกิดขึ้นละอุ้ยมีความคิดชอกช้ำใจเกิดขึ้นละ ถ้าเราเห็นมันนะเห็นมันนะแล้วดูมันดูมันสังเกตมัน เดี๋ยวมันก็จะเฟดแล้วมันก็จะหายไป ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันเป็นแบบนี้ค่ะ มันเป็นแบบนี้ มันยังไม่มีแล้วมันก็เกิดขึ้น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 แล้วมันก็จะมาแช่อยู่แช่แช่อยู่แล้วมันก็จะค่อยๆหายไป เห็นป่ะเหมือนระฆังคว่ำ เป็นแบบเนี้ย เกิดขึ้นถ้าภาษาธรรมะเนาะเกิดขึ้นตั้งอยู่จริงๆตอนตั้งอยู่เนี่ยแปรปรวนนะ <laughs> เกิดขึ้นเอาเกิดขึ้นมาเกิดขึ้นมาแล้วก็แปรปรวนตั้งอยู่แบบแปรปรวนแล้วก็เสื่อมสลายหายไป ไม่มีอะไรที่ไม่เป็นแบบนี้เลยนะในโลกเนี้ยเป็นแบบนี้หมดเลย เป็นแบบนี้หมดเลยตัวเราก็เหมือนกัน เกิด แก่เจ็บ ตาย เห็นไหม เกิดขึ้น ตั้งอยู่ด้วยความแปรปรวนคือมันไม่ได้ตั้งแบบเหมือนเดิมเดะเหมือนเดิมเดะไปตลอดเนี่ยไม่ใช่นะตอนที่มันตั้งอยู่ มันแบบอย่างเงี้ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วก็ค่อยๆหายไป โลกนี้เป็นแบบนี้หมดไม่ว่าเห็นอะไรในโลกเนี้ย ให้คิดเลยว่ามันเป็นแบบนี้หมด ไม่มีอะไรอยู่นอก สัจธรรมนี้ ไม่มีอะไรสักอย่างเดียวอยู่นอกสัจธรรมนี้ ความคิดก็เช่นกัน มันเกิดขึ้นในหัวใช่ไหม เกิดขึ้นแล้วมันก็ on on off off on on off off on on off off เดี๋ยวพอหมดเวลามันอะมันเหนื่อยมันเบื่อมันอะ <laughs> มันก็หายไป แล้วมันทำไม มันคิดเรื่องใหม่ คิดเรื่องใหม่ขึ้นมามันก็ on on off off คิดมากคิดน้อยแปรปรวนไปแล้วมันก็หายไป เป็นแบบเนี้ย แต่เราไม่ไง เรากระโดดเข้าไปแบบงับความคิดเลย เป็นฉัน เป็นตัวตนของฉัน เป็นความคิดของฉัน มันเลยไม่หายไป เห็นไหม ปรุงแต่งอยู่กับมันเนี่ยไม่หายไป ดังนั้นนะ เวลาที่เราเกิดความคิดที่แบบ ไม่ได้เชื้อเชิญเลย โอ้ยไม่อยากคิดเลย ไม่อยากคิดเลย เพราะมันคิดแล้วเนี่ย มันเกิดขึ้นของมันเอง อันดับแรกคือแบบเตือนตัวเองเลย มันคิดของมันเอง ความคิดที่มันไม่มีประโยชน์ ความคิดที่มันแบบ ส่วนมาก 90% ของความคิดของเราอะเกิดขึ้นของมันเอง มันมีที่เกิดด้วยนะ เดี๋ยวเอาไว้มาเล่าให้ฟัง แต่ว่ามันมีที่มาที่มันทำให้ความคิดพวกนี้ดันมาเกิดในหัวของเราไม่ได้ไปเกิดขึ้นในหัวของคนอื่น <laughs> นะคะ 90% ตรงนี้นะ พอมันเข้ามาแล้วเนี่ย อันดับแรกเลยนะ อันดับแรกเลยนะ รู้ ว่ามาละ เจ้าความคิดที่ฉันไม่ได้เชื้อเชิญมาละ รู้ แล้วก็สังเกตไปดิ สังเกตไปนะ สังเกตอะไร นี่ไง มันมา แล้วก็แปรปรวน แปรปรวน แปรปรวน ขึ้นขึ้นลงลง on on off off แล้วก็หายไป มันก็ไปของมันอย่างเงี้ย อย่าไปเดือดร้อนกับมันนะคะ แต่ถ้าเผอิญเดือดร้อนไปแล้ว ไม่ทันได้รู้ <laughs> ไม่ทันได้รู้ รู้ไม่ทัน ครอบเข้ามาในหัวละ ครอบมาในหัวละ โอ้ยวุ่นวายใจ หัวจะระเบิด ตอนแรกมาที่หัว ต่อมาก็ครอบทั้งตัวเลย วุ่นวายใจ กินข้าวไม่ได้ กล้ามเนื้อแบบไม่มีแรง ไม่อยากจะลุกไปทำงาน คือครอบทั้งตัวเลยนะคะ เยินไปทั้งตัวเลยคราวนี้ทำยังไงดี ทำยังไงดี ให้รู้เลยนะว่า บอกตัวเองเลย คอยบอกตัวเองเลยว่า นี่คือความคิด ไอ้ที่กำลังทำให้ฉันวุ่นวายใจ นี่คือความคิด ความคิดเนี้ยกำลังเกิดขึ้นกับจิต ความคิดนี้กำลังเกิดขึ้นกับจิต จิตกำลังเกิดความคิด จิตใจนี่แหละ จิตกำลังเกิดความคิด ความคิดนี้กำลังปรุงแต่งจิตเรา จิตเรากำลังถูกความคิดปรุงแต่ง อันนี้เขาเรียกว่า เตือนตัวเอง เตือนตัวเองให้ทำไม ให้เห็นความคิดนะคะ นี่คือความคิด บอกกับตัวเองเลย โอ้ยมันกำลังนัวในหัวเราเต็มไปหมดเลย โอ้โห มันนัวในหัวเราเต็มไปหมดเลย อะไรก็ไม่รู้ มันรุมมาตุ้ม หยุดตัวเองเลย นี่คือความคิด บอกกับตัวเอง ความคิดกำลังเกิดขึ้นที่จิต จิตกำลังเกิดความคิด ความคิดกำลังปรุงแต่งจิต มันกำลังทำให้เราวุ่นวายใจเห็นไหมล่ะ มันลงจากหัวมาอยู่ที่ใจละ แล้วมันทำให้ใจเราวุ่นวาย ความคิดกำลังปรุงแต่งจิต จิตกำลังถูกความคิดปรุงแต่ง เนี่ย คือการเตือนตัวเอง ว่าความคิดกำลังเล่นงานแล้วนะจ๊ะ เราเรียกสิ่งนี้ว่า สติ เนี่ยเราเรียกสิ่งเนี้ยว่าสติ สิ่งที่เรากำลังทำกับตัวเองนี่แหละ เรียกว่าเตือนสติตัวเองนะคะ ดังนั้นเวลามันเกิด พี่ปุ้มจะมาจบตรงนี้แหละวันนี้เอาแบบ ง่ายๆคร่าวๆเรานะคะ ความคิด ที่เราไม่ต้องการคิดมาแล้วนะ มาแล้วนะ มาจากไหนไม่รู้ จริงๆแล้วรู้ เอาไว้จะมาเล่าให้ฟังว่ามาจากไหน <laughs> จริงๆแล้วรู้ แต่ว่าวันนี้สำหรับไลฟ์นี้คือช่างมันก่อน เอาเป็นว่ามาจากไหนไม่รู้ไปก่อนนะคะ มาปุ๊บเข้ามาในหัว ไม่อยากคิดเลย เริ่มละ เริ่มละ ปั่นหัวเราละ เริ่มปั่นหัวเราละ พอเริ่มปั่นหัวได้สักพักหนึ่ง มันจะมาปั่นใจเรา มันจะมาปั่นใจเรา เยินไปหมดเลย เริ่มเยินละ พอมันปั่นใจเราได้ที่ร่างกายเราจะเริ่มแย่ละ บางทีเหงื่อจะออก หน้าอกจะเจ็บ ไหล่จะหนัก แขนขาไม่มีแรง ไม่อยากจะลุกจากที่นอน กินข้าวไม่ได้ อาหารไม่ย่อย เห็นไหม คือมันจะเริ่มค่อยๆคืบคลาน แล้วก็จัดการเราไปทั้งตัวเลย ถ้าเราไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้จักมันอะ ไม่ทำความเข้าใจ ไม่ทำความรู้จัก แค่ความคิดที่มาจากที่หนึ่ง ที่เรายังไม่รู้นะ วันนี้เรายังไม่คุยกัน มาปุ๊บเข้ามาในหัวเราเนี่ย แล้วเราไม่รู้ตัวนะ แป๊บเดียว มันจัดการเราทั้งตัวเลย เละ เละตุ้มเป๊ะ ใช่ไหม คราวนี้พอเราเริ่ม คือเราต้องรู้ตัวให้ไว เริ่มปวดหัวแล้ว เริ่มวุ่นวายแล้ว เริ่มปวดหัวละ เริ่มเครียดละ <laughs> โอ๊ย ใจเริ่มวุ่นวายละ ใจเริ่มวุ่นวายละ เนื้อตัวเริ่มไม่สบายละ เนื้อตัวเริ่มไม่สบายละ รู้ตัวให้ไวนะคะ รู้ตัวให้ไว รู้ให้ไวค่ะ แล้วคราวนี้ เตือนตัวเองเลยนะ เตือนตัวเองเลยว่า นี้คือความคิด บอกกับตัวเองค่ะ นี่คือความคิด ความคิดกำลังเกิดขึ้นที่จิต ก็ถ้าเราไม่มีจิตอะ ไม่มีความคิดเกิดขึ้นหรอก มันเกิดขึ้น มันความคิดมันจะไม่เกิดขึ้นกับร่างกายของเราอะ คือเราต้องมีแบบร่างกายนี้แล้วก็มีจิตใจอะ ความคิดมันถึงมาเกิดได้ เราก็เลยบอกตัวเอง อันนี้เราบอกตัวเองนะ นี่คือความคิด ความคิดกำลังเกิดขึ้นที่จิต จิตกำลังเกิดความคิด เห็นไหม ความคิด กำลัง ปรุงแต่ง เนี่ย จิต ปรุงแต่งแปลว่าอะไร แปลว่าดราม่า <laughs> นะคะ แล้วก็ จิต กำลังถูก ปรุงแต่ง จากความคิด มี5ประโยค นะ สมมุติว่ามีความโกรธขึ้นมาก็ได้ สมมติโกรธขึ้นมาในหัวเลยแบบฉันแค้นมันมากเลยเรื่องเนี้ยพอฉันคิดถึงเรื่องนี้ฉันแค้นมันมากเลย เราจะบอกตัวเองก็ได้นะแบบความคิดนี่คือความคิด นี่คือความคิด ไม่ใช่ฉัน แค่ถ้าบอกว่านี่คือความคิดคือกำลังจะบอกตัวเองว่าความคิดไม่ใช่ฉัน นี่คือความคิด ความคิดกำลังเกิดขึ้นที่จิต จิตกำลังเกิดความคิด ความคิดกำลังปรุงแต่งจิต จิตกำลังถูกความคิดปรุงแต่ง นะ พอเราบอกตัวเองแบบนี้เนี่ย มันคือการ เตือนตัวเอง เตือนอะไรอ่ะ เตือนแบบไหนเราเรียกว่าสติ เตือนสติแหละ เตือนสติตัวเอง เรียกสติให้เกิดขึ้น แล้วพอเราพูดแบบเนี้ย การที่ความคิดมันจะแบบจัดการเราอะตั้งแต่หัวลงมาที่ใจแล้วไปครอบทั้งตัว มันจะลด อิทธิพลลง ฤทธิ์มันจะน้อยลงนะคะ ต้องพูดกี่เที่ยว พูดทีเดียว พูดแล้วไม่เห็นหายเลยพี่ ความคิดก็ยังแบบพูดแล้ว หนูพูดแล้วนะ มีหนูอยู่ดีๆกำลังทำงานอยู่นะคะ หนูกำลังทำงานอยู่ดีๆเนี่ย แล้วก็มีความคิดแบบเรื่องเก่าในอดีตบางอย่างค่ะ มันผุดเข้ามาในหัวหนู ความเจ็บช้ำน้ำใจ มันทำให้หนูปวดหัวก่อนเลย อันดับแรกเครียด แล้วมันทำให้จิตใจหนูบีบคั้น แล้วสักพักหนึ่งมันทำให้หนูแบบรู้สึก ทั้งตัวเลยพี่ คือแบบแย่ไปทั้งตัวเลย เนี่ยความคิดครอบงำนะ ก็ให้พูด5ประโยคแบบที่พี่ปุ้มพูดเมื่อสักครู่นี้ที่บอกอะนะคะ เพื่อเป็นการเตือนสติตัวเอง นะ ให้เห็นความคิดซะ เห็นความคิดอย่าไปอยู่ในปากมัน อย่าให้มันกินเราไปทั้งตัว เริ่มเห็นมาแล้วนะ นี่คือความคิด ความคิดกำลังเกิดขึ้นที่จิต จิตกำลังเกิดความคิด ความคิดกำลังปรุงแต่งจิต จิตกำลังถูกความคิดปรุงแต่ง มันจะได้แบบเรียกตัวเองให้มีสติให้ตื่น ให้ตื่น ใช่ไหม ให้ตื่น ทีเดียวบางทีเอาไม่อยู่นะคะ ถ้าความคิดก้อนนี้ โอ้โห มันมีฤทธิ์มากเลย คือมันเคยเกิดขึ้นในหัวของเรามาแล้ว แล้วมันทำเราย่ำแย่กินข้าวไม่ได้แบบป่วยไปเลยอะ แล้วมันก็เคยเกิดขึ้นแบบนี้กับเรามาหลายที แล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ของเรา ความคิดเนี้ยมันมีแรง มันดำมืดมากเลย มันดำมืดมากเลยสำหรับเราอะ พูดทีเดียวมันอาจจะแบบ ไม่จางนะ พูดอีก ย้ำกับตัวเองเลย นี่คือความคิด ความคิดกำลังเกิดขึ้นที่จิต จิตกำลังเกิดความคิด ความคิดกำลังปรุงแต่งจิต จิตกำลังถูกความคิดปรุงแต่ง นะ ถ้าเรารู้เลยว่าเป็นเรื่องในอดีต ก็อาจจะบอกตัวเองแบบชัดลงไปอีกเลยว่า นี้คือความคิดในอดีต ความคิดในอดีตกำลังเกิดขึ้นที่จิต จิตกำลังเกิดความคิดในอดีต ความคิดในอดีตกำลังปรุงแต่งจิต จิตกำลังถูกปรุงแต่งด้วยความคิดในอดีต คือแบบบอกตัวเองอะ บอกตัวเอง บอกตัวเอง พูดซ้ำๆซ้ำๆ ไอ้ตัวเนี้ย มันจะค่อยๆลดอะไร ลดฤทธิ์ของมันน่ะ ลง เพราะว่าเรา เห็นมันซะแล้ว เราเรียกสติตัวเราเองขึ้นมาแล้ว แล้วก็เห็นการทำงานของมัน เมื่อเราเห็นการทำงานของมัน มันจะมางับกินเราเข้าไปทั้งตัวเนี่ยไม่ได้ คือเหมือนแบบฉันรู้เท่าทันเธอแล้วนะ เธอคือความคิด เธอไม่ใช่ฉัน และเธอกำลังเกิดขึ้นที่จิตของฉันอยู่ จิตของฉันเนี่ยกำลังเกิดเธออยู่ แล้วเธอเนี่ยกำลังปรุงแต่งจิตใจของฉันอยู่ ฉันถึงได้ทรมานใจอยู่ขณะนี้ จิตใจของฉันเนี่ยกำลังถูกเธอเนี่ยปรุงแต่งอยู่ เห็นไหม คือแบบชี้หน้าไปที่สิ่งที่กำลังคิดเนี่ยว่าฉันเห็นเธอแล้วนะ ฉันรู้จักเธอแล้วนะ เพราะฉะนั้นฉันจะไม่ยอมให้เธองับฉันเข้าไปในตัว กลืนฉันเข้าไปในตัวแบบเดิมๆที่เคยเป็นมาก็คือว่าพอมีความคิดไม่ดีเกิดขึ้น กลืนเราเข้าไปเลย เละไปเลย 3 วัน 5 วัน บางทีเละไปเลยหลายชั่วโมงทำงานไม่ได้ เพราะไม่เคยชี้หน้าความคิดแล้วบอกตัวเองแบบนี้ ไม่มีสติ เห็นไหมคะ ถ้าเราทำแบบนี้ เราจะดูแลตัวเองได้ ความคิดที่มันไม่ได้รับเชิญผุดขึ้นมาเองในหัวของเราเนี่ย มันก็จะลดประสิทธิภาพลง มันจะมาครอบงำเราทั้งตัวไม่ได้ ครอบงำไม่ว่านะ บางทีอ่ะมันครอบงำเราเสร็จแล้วนะ มันทำไงรู้ป่ะ มันลากเราไปทำเรื่องที่แบบไม่ดีอ่ะ มันลากเราไปด่าคนอื่น มันลากเราไปชี้หน้าคนอื่น มันลากเราไปขับรถปาดหน้าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย มันลากเราไปทำสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ แล้วพอเราไปทำสิ่งที่ไม่ดีไอ้สิ่งที่ไม่ดีเนี้ย มันก็จะมีผลตามมาที่ทำให้เราอ่ะแย่ เห็นหรือเปล่า ว่ามันจะแบบวนกันไม่รู้จะออกมาได้ยังไงอ่ะ เพราะไอ้นี่เราไม่ได้รับเชิญแล้วมันมาเกิดขึ้นในหัวของเราอ่ะ ใช้วิธีนี้นะคะ เอาล่ะ วันนี้ก็มาพูดสั้นๆนะคะ มาพูดสั้นๆให้ฟัง เพื่อที่ให้น้องๆเนี่ยเริ่มที่จะแยกแยะให้ออกว่าความคิดของเราเนี่ย มันมีความคิดสองแบบ สองระบบนะคะ คือระบบที่แบบเกิดจากความตั้งใจ ตั้งใจคิด เจตนาคิด อันนี้คือส่วนหนึ่ง นี่เราสั่งตัวเองได้ ตั้งใจคิดเสร็จแล้วก็เลิกคิดได้ มันก็เชื่อฟังเราดีถูกไหม เพราะว่าเราตั้งใจที่จะคิดมันเองอะ วันที่เราบอกหยุดคิดมันก็จะหยุดคิดไปกับเราด้วย ใช่ป่ะ แต่มันมีอีกระบบหนึ่ง เขาเรียกว่าระบบแบบนอกเจตนา ไม่ได้ตั้งใจคิด ไม่ตั้งใจคิด คิดไหม คิด <laughs> ความคิดแบบเนี้ย เยอะมากเลย 90% ของความคิดในหัวของเรา คือความคิดที่ไม่ได้ตั้งใจคิด อยู่ๆก็มา แต่จริงๆมันก็จะไปนะ แต่เราถูกมันครอบงำ มันก็เลยไม่ไปตามวาระของมัน แบบที่เมื่อกี้พี่ปุ้มเล่าให้ฟัง แล้วความคิดตรงเนี้ย ถ้าเราไม่เข้าใจไม่รู้จัก ไม่รู้อิโหน่อีเหน่กับมันเนี่ย เราจะถูกความคิด 90% ที่เกิดขึ้นมาเองเนี่ย ครอบงำเรา นะคะ ให้ใช้วิธีแบบที่พี่ปุ้มบอกวันนี้ดู ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ เอาละวันนี้พี่ปุ้มขอไลฟ์สั้นๆแค่นี้แล้วว่างๆจะเข้ามาคุยกันใหม่นะคะ ก็ เรามีชีวิตเนาะ ก็มีกาย มีใจ เห็นไหม ดูแลกายก็ดูแลไป ช่องเนี้ย เน้นเรื่องการดูแลใจ ซอฟต์แวร์ของร่างกายนี้เลย นะคะ เน้นเรื่องการดูแลใจให้เป็น เราไม่มา motivate กันให้มีพลังใจ ไม่ เรามาคุยกันถึงเรื่องของการทำงานของจิตใจ เข้าใจการทำงานของจิตใจให้ลึกซึ้ง ถ้าเราเข้าใจอะไร เราจะดูแลสิ่งนั้นได้ดี จัดการสิ่งนั้นได้ดี และถ้าเรา ดูแลจิตใจของตัวเองได้ดี ชีวิตเราจะง่ายขึ้นนะคะ เอาไว้มาคุยกันใหม่นะ แต่ละคนก็ เช้านี้ก็ไป แยกย้าย ดูแลจิตใจของตัวเองให้ดี และพบกันใหม่คราวหน้า ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามฟังกัน พบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย